บทที่สอง บทที่สอง บทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปาก สองคูณสองเป็นสี่ถึง ตรงนี้ท่านมีความเข้าใจพื้นฐานการตลาดเครือข่ายดีระดับหนึ่งแล้ว สมมติว่าท่านกำลังตั้งหน้าตั้งตาสร้างฐานะทางการเงินและท่านกำลังอยู่ในธุรกิจนี้เพื่อตัวท่านเองท่านกำลังแนะนำผู้มุ่งหวังคนแรกให้เข้าร่วมธุรกิจ องค์กรการตลาดเครือข่ายของท่านตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ท่านจะแสดงบทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากให้แก่คนของท่านสำหรับบทนี้ท่านจำเป็นต้องแสดงให้คนของท่านได้เห็นก่อนที่เขาจะได้พบกับพาหนะบริษัทสินค้าและแผนการจ่ายผลตอบแทนที่ท่านต้องการจะแบ่งปันให้เขามันสำคัญอย่างยิ่งที่ท่านจะต้องแสดงบทฝึกสอนนี้หลังจากที่ท่านได้แนะนำเขาเข้าสู่โปรแกรมธุรกิจให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ เพราะท่านต้องการให้ความคิดของเขาเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องตั้งแต่วันแรกสิ่งที่บทฝึกสอนนี้จะทำก็คือการดึงเอาแหออกจากลิงโดยการดึงเอาความคิดหนึ่งออกไปความคิดที่จะอุปถัมภ์คนทั่วโลกเพื่อจะทำเงินก้อนโตในการตลาดหลายชั้นบทบทฝึกสอนนี้ยังจะแสดงให้พวกเขาเห็นอีกด้วยว่ามันสำคัญมากแค่ไหนที่จะต้องทำงานกับคนของเขา คนของพวกเขาเพื่อช่วยคนของพวกเขาออกสตาร์ทขณะที่ท่านอ่านบทฝึกสอนนี้ไปเรื่อยๆท่านจะเห็นตัวท่านเองอยู่กับผู้มุ่งหวังคนหนึ่งและจะสังเกตเห็นอีกด้วยว่ามันเป็นการนำเสนอง่ายๆแต่และไม่ยากเลยที่จะสร้างบรรยากาศเป็นมิตรพูดคุยเป็นกันเองแต่กลับเต็มเปี่ยมไปด้วยสาระสำคัญบทฝึกสอนนี้เริ่มต้นโดยการที่ท่านเขียนสองคูณสองเป็นสี่ลงบนกระดาษและทวีคูณไปเรื่อยๆเหมือนเห็นภาพในภาพทางขวามือผู้เขียนมักจะพูดติดตลกเสมอๆว่าถ้าเราจะอุปถัมภ์ใครใครสักคนที่คูณเลขไม่เป็นให้ข้ามเขาคนนั้นไปเลยเพราะเขาจะมีปัญหาในการทำงานกับกับเขาเราจะมีเพราะเราจะมีปัญหาในการทำงานกับเขาโปรดสังเกตว่าเราเริ่มใช้คำว่าอุปถัมภ์ในการอธิบายธุรกิจเอาละต่อไปเลื่อนไปทางขวาของคอลัมน์สองคูณสองแล้วให้ท่านเขียนสามคูณสามลงไปแล้วพร้อมกับพูดว่าทีนี้ทีนี้คุณอุปถัมภ์สามคน แล้วคุณสอนสามคนนี้ให้อุปถัมภ์สามคนเข้ามานั่นจะทำให้เกิดอีกเก้าคนขึ้นโปรดสังเกต เราได้เริ่มใช้คำว่าสอนแล้วด้วยหลังจากนั้นคุณก็สอนสามคนของคุณให้รู้ว่าจะสอนเก้าคนนั้นอย่างไรเพื่อที่เก้าคนนั้นจะอุปถัมภ์อีกคนละสามคน ตอนนี้คุณก็มีเพิ่มอีกยี่สิบเจ็ดคนทำลึกลงไปอีกหนึ่งชั้นคุณจะ มีอีกแปดสิบเอ็ด คนเข้ามาโปรดสังเกตความแตกต่างระหว่างสิบหกและแปดสิบเอ็ดให้ดึงความสนใจของพวกเขาเข้ามาที่ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนั้นและถามพวกเขาว่าพวกเขาเห็นตัวเลขที่แตกต่างกันค่อนข้างมากเหล่านี้ไหมหลังจากนั้นชี้ให้พวกเขาเห็นว่าความแตกต่างที่แท้จริงคือหนึ่ง ทุกๆคนเพียงแค่ทำการอุปถัมภ์เพิ่มขึ้นอีก หนึ่ง โดยปกติท่านจะได้เห็นปฏิกิริยาจากผู้ฟังเมื่อพวกเขาพบสิ่งนี้แต่ขอให้ท่านนำเสนอต่อไปแล้วท่านจะได้เห็นปฏิกิริยาทางบวก ของผู้ฟังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสมมติว่าท่านอุปถัมภ์สี่คนเข้ามาในธุรกิจเคลื่อนไปทางขวาของคอลัมน์สามคูณสามขอให้ท่านเขียนตัวเลขทวีคูณซ้ำลงมาอีกครั้งเหมือนอย่างในภาพและขอให้ท่านเขียนไป พูดไปมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้า ทุกคนอุปถัมภ์เพิ่มขึ้นอีกสองคนขณะที่ท่านเขียนตัวเลขให้ท่านพูดว่าคุณอุปถัมภ์สี่และสอนพวกเขาให้อุปถัมภ์อีกคนละสี่หลังจากนั้นคุณก็สอนสี่คนของคุณให้สอนสิบหกคนของพวกเขาให้อุปถัมภ์อีกคนละสี่ คุณก็จะได้อีกหกสิบสี่คนเข้ามาในกลุ่มทำงานลึกลงไปอีกหนึ่งชั้นกลุ่มของคุณ ก็จะมีอีกสองร้อยห้าสิบหกคนเข้ามาขอให้ท่านชี้ไปที่ผู้ฟังเห็นประเด็นซ้ำอีกครั้งตอนนี้เรามาพิจารณาความแตกต่างที่แท้จริงกันอีกที โดยปกติแล้วท่านจะจับปฏิกิริยา ของผู้ฟังได้อีกครั้งเมื่อพวกเขาเริ่มเข้าใจประเด็นสำคัญและพวกเขาก็จะชิง พูดขึ้นก่อนว่าความแตกต่างที่แท้จริงก็คือทุกๆคนเพียงแค่อุปถัมภ์เพิ่มขึ้นอีกสองคน เราจะจบบทฝึกสอนนี้ที่เลขห้าตอนนี้ผู้ฟังเริ่มเข้าใจประเด็นหลักแล้วและความคิดของพวกเขาก็เริ่ม คล้อยตามท่านขณะที่ท่านเขียนคอลัมน์ คอลัมน์สุดท้ายของภาพท่านจะไม่พูดถึงการอุปถัมภ์และการสอน ก็ได้เขียนตัวเลขและเพียงแค่พูดว่า ห้าคูณห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า คูณอีก ห้า เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณอีก ห้า ก็จะเป็น หกร้อยยี่สิบห้า และนี่แหละคือความแตกต่างที่น่าอัศจรรย์อีกครั้ง ความแตกต่างที่แท้จริงก็คือทุกๆคนเพียงแค่อุปถัมภ์เพิ่มขึ้นอีกสามคน ดูที่บรรทัดล่างสุดคนส่วนใหญ่มา คนส่วนใหญ่สามารถอุปถัมภ์เพิ่มอีกหนึ่ง สอง หรือสาม แต่โดยปกติเราจะพบว่ามันเป็นเรื่องยากมากๆหากจะอุปถัมภ์ที่ตัวเลขบรรทัดล่างสุดคือ สิบหก แปดสิบเอ็ด สองร้อยห้าสิบหก และ หกร้อยยี่สิบห้า ขอให้ท่านเห็นภาพตัวท่านเองอยู่ในตัวเลขคอลัมน์สุดท้ายบริหารจัดการเวลาของท่านเพื่ออุปถัมภ์คนที่จริงจังจริงจังจำนวนห้าคนเข้ามาในโปรแกรมธุรกิจห้าคนบนสุดของคอลัมน์คือคนจริงจังที่ท่านได้อุปถัมภ์เข้ามาและต้องการจะสร้างธุรกิจของพวกเขาเองกว่าท่านจะพบห้าคนนี้ท่านอาจจะต้องอุปถัมภ์คนถึงสิบ สิบห้า หรือยี่สิบคนและเมื่อใดที่ท่านเข้าใจบทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากทั้งสิบบทอย่างถ่องแท้ท่านจะพบว่าคนของท่านจะจริงจังกับธุรกิจนี้ได้เร็วกว่าคนที่เข้ามาในองค์กรโดยไม่รู้จักบทฝึกสอนเหล่านี้หนังสือเล่มนี้จะสอนท่านว่าท่านจะต้องทำงานอย่างไรกับคนของท่านซึ่งนั้นแหละที่ทำให้พวกเขาจริงจังกับธุรกิจนี้ได้เร็วกว่าขอให้สังเกตภาพทางขวาเมื่อเมื่อท่านได้อุปถัมภ์ห้าคนเข้ามาแล้วและพวกเขาก็ได้อุปถัมภ์ห้าคนและอุปถัมภ์ต่อต่อกันไปเขียนลงไปเป็นแถวท่านบวกเลขให้วงกลมทั้งหมดท่านจะมีคนจริงจังจำนวนเจ็ดร้อยแปดสิบคนในองค์กรของท่านขนาดองค์กรของขนาดขององค์กรสำคัญต่อจำยอดจำหน่ายการทำเช่นนี้จะช่วยท่านตอบคำถามที่ว่าไม่มีใครต้องออกไปขายสินค้าเลยหรือถ้าท่านได้กลายเป็นคนจริงจังคนหนึ่งแล้วท่านก็ได้รู้คำตอบทั้งหมดของคำถามนี้ไปแล้วเช่นกันดังนั้นแค่ท่านใช้บทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากบทนี้กับคนของท่านอธิบายตั้งแต่สองคูณสองเป็นสี่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งกลายเป็นผู้จำหน่ายจำนวนเจ็ดร้อยแปดสิบคนในองค์กรการตลาดหลายชั้นที่ใดก็ตามถ้าท่านมีคนเจ็ดร้อยแปดสิบคนที่แค่ซื้อสินค้าใช้เองท่านก็จะมียอดจำหน่ายขนาดใหญ่แล้วและนี่เรายังไม่ได้นับรวมคนเหล่านั้นที่ไม่ได้จริงจังและแค่เป็นผู้ซื้อสินค้าสรุปย่อๆถ้าท่านกำลังสร้างธุรกิจอย่างถูกต้องใน กระบวนการของการแบ่งปันโอกาสท่านจะมีใครบางคนที่ยังไม่ต้องการรับประโยชน์จากการสร้างธุรกิจนี้ท่านจะพบว่าหลายๆคนในกลุ่มนี้ถ้าไม่เป็นผู้ซื้อสินค้าราคาขายส่งก็จะเป็นลูกค้า ปลีก ตอนนี้เรากลับมาดูกันต่อว่าธุรกิจเติบโตขึ้นได้อย่างไรถ้าคนจริงจัง เจ็ดร้อยแปดสิบ คนของท่านทั้งหมดมีเพื่อน สอง สาม สี่ หรือ ห้า คน สมมติว่าพวกเขามีลูกค้าคนละ สิบ คน ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มาจากเพื่อนเพื่อนญาติๆและคนรู้จักนั้นทำให้เกิดลูกค้ามากขึ้น เจ็ดพันแปดร้อย คนบวกกับผู้จำหน่ายอีก เจ็ดร้อยแปดสิบ คนของท่านเข้าไป ลองคิดดูว่าผู้ ซื้อสินค้าใช้เองจำนวน แปดพันห้าร้อยแปดสิบ คน บวกกับคนจะอีกจำนวนหนึ่งที่ไม่จริงจังแต่เป็นเพียงผู้ซื้อสินค้าและสามารถให้ผลกำไรแก่ธุรกิจของท่านใหม่และนั่นคือวิธีที่เราทำเงินได้มากมายไม่ว่าท่านจะอยู่ในธุรกิจการตลาดหลายชั้นที่ไหนก็ตาม โดยการมีคนจำนวนมากทำงานกับคนละเล็กทำงานกันเพียงคนละเล็กคนละน้อยแต่โปรดจำไว้อย่างหนึ่งว่าท่านกำลังทำงานกับคนจริงจังเพียงแค่ ห้าคนไม่ใช่ทั้งกองทัพ Frontline เยอะเกินแนนซี่และผู้เขียนมักพบเสมอๆว่าผู้คนในโปรแกรม เอ็ม แอล เอ็ม อื่นๆหรือของพวกเราเองแต่เป็นสายงานอื่นมักจะประหลาดใจว่าองค์กรของเราเติบโตขึ้นรวดเร็วได้อย่างไรพวกเขาอยู่ในโปรแกรมธุรกิจของพวกเขามานานกว่าเราแต่กำลังเกาคลัง ความคิด ที่อยู่เหนือคอของพวกเขาและถามว่าคุณพอจะบอกผมได้ไหมว่าคุณกำลังทำอะไรที่ผมพลาดไปเรามักจะถามเขากลับไปว่าคุณมี frontline อยู่กี่คนที่คุณกำลังทำงานด้วย frontline หมายถึงผู้จำหน่ายในองค์กรของท่านผู้ซึ่งติดอยู่ อยู่ติดถัดจากท่านลงไปตามสายงาน downline บางทีพวกเขายังถูกเรียกว่าผู้จำหน่ายชั้นแรกของท่านซึ่งเป็นคนที่ท่านอุปถัมภ์โดยตรงผู้เขียนมักจะได้คำตอบ ตั้งแต่ ยี่สิบห้า ไปจนถึง ห้าสิบ หรือมากกว่านั้นก็ได้ก็มีผู้เขียนยังรู้จักคนอีกมากมายใน เอ็ม แอล เอ็ม ที่มี frontline ติดตัวมากกว่าร้อยคนและผู้เขียนรับประกันกับท่านได้เลยว่าเมื่อใดที่ท่านเข้าใจหลักการต่างๆซึ่งได้ถูกอธิบายไว้แล้วในหนังสือเล่มนี้ท่านจะแซงหน้าคนเหล่านั้นได้ในหกเดือน แม้ว่าคนเหล่านั้นจะอยู่ในธุรกิจมาแล้ว หกถึงแปด ปีก็ตาม อย่าเกินห้าคน ผู้เขียนจะพูดถึงประเด็นนี้อีกครั้งในบทฝึกสอนการนำเสนอ บนกระดาษเช็ดปากสอง ซึ่งมีหัวเรื่องว่าอาการล้มเหลวของนักขายในการตลาดหลายชั้น ตอนนี้ผู้เขียนจะให้ตัวอย่างง่ายๆ เพื่อแสดงให้ท่านเห็นว่าทำไมการมีฟรอนต์ไลน์ติดตัวมากเกินไปจึงไม่ดี ลองวิเคราะห์ พิจารณาถึงกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ นาวิกโยธิน และกองกำลังรักษาดินแดน ตั้งแต่ระดับต่ำสุดไปจนถึงบนสุดของ แพนตากอน ถ้าเปรียบ ถ้าเปรียบกับประเทศไทยก็น่าจะเปรียบได้กับกองบัญชาการทหารสูงสุด ไม่มีนายทหารคน ไหนเลยที่จะพยายามกำกับการโดยตรงกับผู้ใต้บังคับบัญชาเกินห้าหรือหกคนอาจจะมีข้อยกเว้นบ้าง แต่เกิดขึ้นค่อนข้างยาก ขอให้คิดเรื่องนี้ให้ดี การมี โรงเรียนนายร้อยทหารบกที่มีชื่อเสียงของอเมริกา โรงเรียนนายเรือของอเมริกาที่มีอายุมามากกว่า สองร้อย ปี พวกเขาไม่มีความคิดว่านายทหารควรกำกับการโดยตรงเกินห้าหรือหกคน คราวนี้ท่านบอกผู้เขียนซิว่าทำไมคน ที่อยู่ในองค์กร การตลาดหลายชั้นและกำลังทำงานกับผู้จำหน่ายติดตัว ห้าสิบ คนถึงถึงคิดว่าตัวตัวเขาเองจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ พวกเขาไม่มีทางทำได้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนจำนวนมากมายจึงล้มเหลว ขอให้ท่านอ่านต่อไปเรื่อยๆ แล้วท่านจะเข้าใจเหตุผล นั้นมากยิ่งขึ้น ท่านไม่ควรทำงานกับคนจริงจังมากเกินกว่าห้าคนต่อครั้ง อย่างไรก็ตามท่านต้องแน่ใจว่าเมื่อไหร่ที่ท่านอุปถัมภ์คนของท่าน ท่าน ต้องเริ่มทำงานกับกลุ่มคนที่ลึกลงไปเมื่อมาถึงจุดที่คนจริงจังของท่านไม่ต้องการท่านอีกแล้ว คนจริงจังเหล่านั้นจะแยกตัวและเริ่มสายงานใหม่ด้วยตัวเขาเอง เมื่อถึง ตอนนี้ตัวท่านเองก็จะมีอิสระที่จะทำงานกับคนจริงจังคนใหม่ แต่ขอให้รักษาจำนวนคนจริงจังที่ท่านต้องทำงานอย่างใกล้ชิดไว้ที่ห้าคนในบางบริษัทอาจจะยอมให้ท่านทำงานอย่างมีประสิทธิภาพกับคน เพียงสามหรือสี่คน ต่อครั้ง แต่ไม่มีใครเลยที่ผู้เขียนรู้จักอย่าง รู้จักจะสร้างสายงานได้อย่างมีประสิทธิภาพกับคนจริงจังเกินห้าคน บทฝึกสอนการนำเสนอ บนบนกระดาษเช็ดปากให้ในหนังสือเล่มนี้มีความเชื่อมโยงกัน ท่านอาจจะมีคำถามมากมายในตอนนี้ คำถามจะ ค่อยๆถูกลบออกไปเรื่อยๆ ขอให้ท่านอ่านต่อไป